10ตำรวจตรีนรวิชญ์บวชพร้อมพ่ออุทิศส่วนกุศลให้หมอกระต่ายยังไม่มีกำหนดสึก ความคืบหน้ากรณี10ตำรวจตรีนรวิชญ์บัวดกขี่บิ๊กไบค์ชนหมอกระต่ายแพทย์หญิงวราลักษณ์สุภวัฒน์จริยากุลจนเสียชีวิตล่าสุดวันที่ 24 มกราคม 65 10ตำรวจตรีนรวิชญ์ได้บวชอุทิศส่วนกุศลให้กับหมอกระต่ายที่วัดปาริวาสสงครามพร้อมด้วยคุณพ่อร้อยตำรวจตรีนิคมโดยที่วัดปาริวาสสงครามร้อยตำรวจตรีนิคมบัวดกผบ.หมู่งานจราจรสน.ปทุมวันพร้อมลูกชาย10ตำรวจตรีนรวิชญ์บัวดกผบ.หมู่2กองร้อย2กองบังคับการ1กองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชนได้เข้าพิธีอุปสมบทที่วัดปริวาสราชสงครามย่านพระราม3เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับแพทย์หญิงวราลักษณ์สุภวัฒน์จริยากุลเบื้องต้นยังไม่มีกำหนดสึกขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ